มาม่า
มันมันมันบูดแล้วนะ แม่บอกหนูแล้วว่านมแม่บูด นมแม่บูดแล้วมารี นมแม่บูดแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ On'oum นะคะ ในที่สุดนะคะ อุ้มก็ตัดสินใจแล้วนะคะ ว่าเราจะต้องมีการงดนมแม่ที่จะให้น้องมารีกันค่ะทุกคนซึ่งอุ้มก็ดีใจมากที่อุ้มสามารถทำได้ตาม guideline ของ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ ในการให้นมแม่ได้ยาวนานถึง สอง ปี รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองแบบว่าเก่งมากๆเลยที่เรา continue การให้นมแม่มาได้จนถึงทุกวันนี้นะคะทุกคนแต่รู้ไหมคะว่าปัญหาหลักเลยนะคะ ที่อุ้มตัดสินใจว่าอุ้มต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเนี่ยคือมันเริ่มมาตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ที่อเมริกากันนะคะทุกคนตอนนั้นน้องมารีก็ประมาณขวบครึ่งนะคะ อุ้มอยู่กับลูก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะเราก็ให้เขาแบบกินเต้า น้องมารีก็จะเป็นเด็กที่แบบติดเต้าแม่มาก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 ที่สุดตลอดเวลาทำให้ตอนที่อยู่อเมริกานะคือไม่กินนมวัวเลย นมที่นู่นนะคะ มันก็จะมีแต่นมพาสเจอร์ไรส์อ่ะที่แบบตอนอยู่เมืองไทยอ่ะเขาก็ไม่ไม่ชอบกิน เขาจะชอบกินอารมณ์แบบว่านมชงหรือว่านมกล่องที่มีส่วนผสมของนมชงมากกว่านะคะ ก็คืออุ้มมาเลิกปั๊มนมตั้งแต่น้องมารีอายุหนึ่งขวบนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเนี่ยปริมาณน้ำนมมันก็คือแบบแห้งเหี่ยว drop ลงไปเยอะเลยนะคะ น้องมารีอ่ะก็เสพติดในการกินนมแม่แบบตลอดเวลาเอะอะขอดูดทุกชั่วโมง ทุกสองชั่วโมง เอะอะเอะอะมาจุ๊บอย่างเงี้ยตลอดเวลานะคะ มันทำให้ส่วนสูงอ่ะมัน drop ลงทุกคนจากที่เคยอยู่เปอร์เซ็นต์ไทที่ เก้าสิบ ตอนเนี้ยมันอยู่เปอร์เซ็นต์ไทที่ ห้าสิบ แล้ว คือมันมัน drop ลงมา แล้วก็น้ำหนักอ่ะก็ไม่ค่อยขึ้นคือขึ้นน้อยมากนะคะ เพราะว่าพอเสพติดนมแม่ใช่ไหมข้าวก็ไม่กินกินน้อยมากเป็นเด็กกินข้าวยากมาก ซึ่งตอนที่อยู่อเมริกานะคะมันก็ต้องมีการปรับตัวอะไรเยอะแยะ เดี๋ยวจะพาไปดูสถานการณ์จริงนะคะ ในการฝึกน้องมาลีลดละนมแม่นะคะ ไปเลยค่ะ เขาบอกว่าตัวนี้นะคะ เป็นบาล์มที่เอาไว้เลิกให้นมค่ะ เป็นยังไง รสชาติมันต้องแย่มากแน่ๆเลยอ่ะ คือมันเป็นบาล์มเหรอ แบบนี้ เขาบอกว่าให้ทารอบๆนะคะ แล้วก็ เนี่ยให้นมแม่มาทุกคน หัวนมยาวแปดเมตร เดี๋ยวขอลองเทสนะคะ นี่คมมากเลยอ่ะ อี จะกินหนอนมแม่บูดแล้วนะ นมแม่บูดแล้วนะมารี
มาม่า
มันมันมันบูดแล้วนะ แม่บอกหนูแล้วว่านมแม่บูด นมแม่บูดแล้วมารี นมแม่บูดแล้ว เดี๋ยวแม่ไปเทนมให้หนูเอาไหม นมแม่บูดแล้ว มันบูดแล้ว นมแม่บูดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อะพ่อลองกินอีกข้างไหม
ไม่เอา
นมแม่บูดแล้ว พ่อลองกินอีกข้างไหม ลองไหมล่ะ จะได้บอกมารีว่านมแม่บูดแล้ว
ลูกไม่ไหว ลูกดูอ้วก
นมแม่บูดแล้ว ไปไปไปเอาน้ำกินไปกินน้ำกินน้ำน้ำอ่ะนี่ไง กินน้ำกินน้ำก่อน กินน้ำล้างปาก นมแม่มันบูดแล้ว เชื่อยังนมแม่บูดแล้วป๊าป๊า
อืม
เดี๋ยวนมแม่บูดแล้ว บูดแล้ว ก็มันบูดแล้วอ่ะลองกินอีกข้างก็รู้อะ
มาม่า
ฮะ
มาม่า
มาม่าอะไร กินมาม่าเหรอ นมแม่ไหม นมแม่ เอาอีกเหรอ แต่นมแม่บูดแล้วนะ
<laughs>
ทุกคนถึงแม้ว่าน้องมารีนะคะ จะแบบหยุดพักในการกินนมแม่ในช่วงกลางวันแล้วเนี่ย แต่ก็คือนมแม่เท่ากับ ของเล่นค่ะ ก็ยังมีความมาแบบแม่มาจับจับบีบบีบเค้นคึงอะไรตลอดเวลาเหมือนเดิม ซึ่งถ้าแม่แม่นะคะ มีแผนที่จะคิดว่าเอ้ยเราจะงดนมบุฟเฟ่เนี่ยแล้วลูกจะไม่รักมันไม่เป็นความจริงค่ะ ลูกก็ยังรักเราเหมือนเดิม ยังมาแบบซุกไซกระดุกกระดิกใส่เราเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งหลังจากที่อุ้มนะคะ งดนมแม่ตอนกลางวันได้แล้ว บอกเลยแบบทุกคนชีวิตดีชีวิตเปลี่ยนน้องมารีนะคะ กลับมากินข้าวเก่งมาก จากหน้ามืออย่างเงี้ยเป็นหลังมือเลยค่ะทุกคน แต่ว่านมเนี่ยก็ยังเป็นอย่างหนึ่งที่น้องมารีจะเป็นคนที่แบบกินจิบๆไม่ใช่คนกินนมเก่งเหมือนเดิมเหมือนเขาก็ยังแบบคุ้นชินกับรสชาตินมแม่ เพราะฉะนั้นนะคะ อุ้มก็ต้องมีตัวช่วยที่จะมาเสริมการเจริญเติบโตของน้องมารี เป็นนมที่มีคุณประโยชน์นะคะ สูง ซึ่งแม่อุ้มนะคะก็เลือกเป็น Enfagrow A plus My Pro สูตร Gentle Care เพราะว่าน้องมารีนะคะ เป็นเด็กที่กินนมแม่มาโดยตลอด คือเขาอ่ะก็ยังไม่ค่อยชินกับการดื่มนมวัวนะคะ ซึ่งในตัวเนี้ยมันมีโปรตีนเป็นตัว พี เอช พี ซึ่งโปรตีนตัวนี้นะคะ มันจะถูกย่อยมาแล้วบางส่วน มันจะทำให้เรานะคะ ดูดซึมได้ง่ายขึ้น ลดอาการไม่สบายท้องท้องอืดได้นะคะ คือถ้าเด็กคนไหนนะคะ กินนมยี่ห้ออื่นแล้วมีอาการแบบท้องอืดก็ลองเปลี่ยนมากินตัว Gentle Care ดูนะคะ มันก็จะช่วยลดอาการไม่สบายท้องลงได้ อีกสูตรหนึ่งนะคะก็จะเป็นสูตร Enfagrow A plus My Pro สูตรปกตินะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่สามารถดื่มได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังมี Milk Fat Globule Membrane เป็นเยื่อหุ้มอนุภาคไขมันที่พบได้ในนมแม่นะคะ มี ดี เอช เอ เป็นกรดไขมันจำเป็นในโครงสร้างหลักของสมองและจอประสาทตา เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับน้องมาเรียอุ้มก็เลือกเป็นตัว Enfagrow A Plus My Pro Gentle Care นะคะ ให้น้องมาลีดื่มค่ะทุกคน
Go!
ก็อย่าอย่าเทลงมานะ เออหนึ่งอัน สอง รอกินเลยใช่ไหมอ้า
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆอ่ะดื่มนมเลยค่ะ ตอนนี้น้องมารีก็เลิกนมขวดแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นหลอดแทน อือหือ อ่ะเดี๋ยว ตัวนี้นะคะ Enfagrow A Plus My Pro สูตรปกตินะคะ สูตรสำหรับทุกคนในครอบครัวค่ะ เออ เออ ใช่แล้ว
มารีชอบไหม โอ้โห น่ารักจังเลยอ่ะ
หลังจากที่แม่อุ้มนะคะ ปรับการทานนมจากเต้าก็คือให้ทานเฉพาะแค่ตอนเช้ากับตอนก่อนนอนนะคะ ส่วนตอนกลางวันนะคะ อุ้มก็ให้น้องมารีทาน Enfagrow A Plus My Pro สูตร Gentle Care หลังจากนั้นนะคะก็คือกินข้าวได้ดีมากๆ กินทุกอย่างเลย แล้วก็ดื่มนมได้เยอะขึ้นมากๆนะคะ เพราะเขาชอบรสชาติของนมผสมมากกว่าแบบนมวัวเพียวๆนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะ อุ้มก็ไม่ได้ให้น้องมารีเข้าเต้าเยอะเหมือนแต่ก่อนนะคะ แต่เราก็คงความสัมพันธ์สร้างความสัมพันธ์ให้มันอบอุ่นกระชับเหมือนเดิมก็คือบอกรักเขาบ่อยๆ อุ้มเขาบ่อยๆนะคะ แล้วก็ใช้เวลาคุณภาพเล่นกับเขาเล่านิทานอะไรให้ฟังนะคะ ลูกก็ยังจะรักเราเหมือนเดิมนะคะ อุ้มก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับแม่ๆที่มีลูกติดเต้านะคะ แล้วก็กินข้าวยากยังไงก็ลองไปปรับใช้กันดูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย